เมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล โลกในตอนนั้นไม่มีพีระมิด พวกมันจะไม่ปรากฏให้เห็นจนกระทั่ง สองสาม ศตวรรษต่อมา เหล่ามนุษยชาติที่หลงเหลือกำลังซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านที่กระจัดกระจายในยุคหินใหม่และในไซบีเรียอีกทั้งเหล่าแมมมอสยังคงมีชีวิตอยู่ นี่คือโลกที่แทบจะหลุดพ้นจากยุคหิน มันเป็นโลกที่ไร้จักรวรรดิไม่มีเครื่องมือโลหะหรือแม้การขี่ม้า แต่ทันใดนั้นในอีกมุมหนึ่งของโลกระหว่างแม่น้ำสองสายมีบางสิ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่แค่อาคารแต่รวมถึงการปรากฏของเมืองต่างๆ และไม่ใช่แค่การนับแต่มันคือการบัญชีหรือแม้กระทั่งไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องแต่รวมถึงการเขียนอีกด้วย ซึ่งในขณะที่คนอื่นๆทั่วโลกนั้นยังคงคิดหาวิธีรีดนมแพะอยู่ แต่พวกเขาเหล่านี้กลับคิดค้นอารยธรรมขึ้นมาใหม่แล้ว พวกเขาออกกฎหมายที่มีการเก็บภาษีรวมทั้งสร้างวิหารที่สูงเสียดฟ้าและทำแผนที่กลุ่มดาวได้อย่างแม่นยำอย่างน่าตกใจ อีกทั้งพวกเขายังยื่นเรื่องร้องเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการไม่เป็นธรรม และเราเรียกคนกลุ่มนั้นว่าชาว Sumerian จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าชนกลุ่มนี้มาจากไหนและเรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อย่างไร บางคนมองว่าเทพพระเจ้าเป็นผู้สอนสั่งพวกเขา อีกทั้งยังกล่าวหาว่าอาจเป็นเหล่ามนุษย์ต่างดาว แต่ทว่าความจริงนั้นยิ่งแปลกประหลาดมากกว่าที่เรารู้ อะไรคือความลับของชาว Sumerian และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ให้เราศึกษานั้นมาจากที่ใด ในความเป็นจริงชาว Sumerian ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้ของ Mesopotamia เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาล และชาว Sumerian เรียกตัวเองว่าซังกิกาหรือคนหัวดำ ในช่วงแรกจะเริ่มจากชุมชนด้านเกษตรกรรมซึ่งกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วบริเวณ จากนั้นก็เริ่มพัฒนาจนกลายไปสู่ศูนย์กลางเมืองที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น น่าเสียดายที่ไม่มีสิ่งบ่งชี้ถึงต้นกำเนิดของพวกเขาที่นี่ นอกจากภาษาของพวกเขาเองซึ่งเป็นเบาะแสที่สำคัญ ภาษา Sumerian คือสิ่งที่นักภาษาศาสตร์เรียกว่าภาษาโดดเดี่ยวหมายความว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดเลย มันไม่ใช่ภาษาเซมิติกอย่างภาษาอาคาเดียนหรือภาษาฮีบรู ไม่ใช่รากศัพท์ของอินโดยุโรเปียนอย่างภาษาสันสกฤตหรือภาษาละติน มันยืนโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีบรรพบุรุษที่ทราบแน่ชัดไม่มีลูกหลานและไม่มีญาติทางภาษา ราวกับว่าภาษานี้ถูกคิดค้นขึ้นมาใช้เฉพาะสำหรับชาว Sumerian เท่านั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการคาดเดาสำหรับบางคน ความจริงที่ว่าภาษาของพวกเขาไม่มีบรรพบุรุษที่ทราบแน่ชัดก็มากเกินพอที่จะเชื่อมโยงจุดต่างๆไปจนถึงตำนานอย่างมหานครแอตแลนติส และแม้แต่มันคือวัฒนธรรมไฮเทคที่สาบสูญที่ถูกลบหายไปจากแผนที่และกลายเป็นเศษซากที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกทางทะเล ตามตำนานที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของพวกเขานั้น ได้กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าโอแอนเนสซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์และปลาที่มาจากท้องทะเลท่านได้สอนให้ชาว Sumerian รู้ถึงวิธีการเขียนและการสร้างสรรค์รวมถึงการใช้ชีวิตในเมือง และจากนั้นเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าท่านก็กลับลงไปใต้ผืนน้ำอีกครั้ง ตำนานนี้ทำให้เกิดแนวคิดที่แปลกประหลาดมากมายตามมา อย่างเช่นทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณที่คาดเดาว่าเทพเจ้าองค์นี้อาจเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่บางคนมองว่ามันอาจเป็นความทรงจำที่บิดเบือนของผู้รอดชีวิตจากดินแดนที่จมอยู่ใต้น้ำนั่นก็คือท่านอาจเป็นชาวแอตแลนติส และในทางโบราณคดีนักวิจัยบางคนเชื่อว่าตำนานนี้อาจมีความทรงจำที่แท้จริง มันไม่ใช่ดินแดนแอตแลนติสแต่มันคือการอพยพย้ายถิ่นฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางซีกโลกตะวันออก เหตุผลคือมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าสนใจ ระหว่างวัฒนธรรม Mesopotamia ยุคแรกกับวัฒนธรรมอินเดียโบราณ ทั้งในด้านคณิตศาสตร์และการออกแบบผังเมือง อีกทั้งมีแนวคิดที่ว่าก่อนที่อารยธรรมนี้จะรุ่งเรืองนั้นอาจมีอารยธรรมชายฝั่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคืออนุทวีปอินเดียหรือบางทีอาจเป็นวัฒนธรรมก่อนอารยธรรมฮารัปปาที่เดินทางไปทางตะวันตกทางทะเลและตั้งรกรากอยู่ในดินแดนเสี้ยวพระจันทร์อันอุดมสมบูรณ์พร้อมทั้งจุดประกายการพัฒนาสังคมชาว Sumerian พร้อมภาษาที่แยกออกมา และบางทีที่เราไม่อาจพบบรรพบุรุษทางภาษาของชาว Sumerian ในอินเดียนั้นเป็นเพราะพวกเขาเขียนหนังสือไม่ได้ ดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วตำนานนี้ก็ยังคงเป็นจริงอยู่ เพียงแต่มันอาจไม่เกี่ยวข้องกับดินแดนแอตแลนติสเลย นอกจากนี้นักวิชาการกระแสหลักยังคงเชื่อว่าต้นกำเนิดของชาว Sumerian นั้นอาจมาจากเทือกเขาซากรอสทางตะวันออก โดยผู้อพยพเหล่านี้อาจมาจากสังคมเกษตรกรรมที่อยู่บนที่สูงซึ่งค่อยๆตั้งถิ่นฐานลงสู่ลุ่มแม่น้ำ เมื่อพวกเขาปรับตัวเข้ากับผืนดินได้แล้วจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาตามลำดับ เห็นได้ชัดว่าเรื่องราวของเทพเจ้าโอแอนเนสนั้นถูกสร้างขึ้นเหมือนกับตำนานต้นกำเนิดส่วนใหญ่ แต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้งต่อผู้เขียนในแบบที่เราจะไม่เห็นในปัจจุบัน ที่น่าสนใจ ก็คือเหล่านักโบราณคดีได้มีการค้นพบแผ่นจารึกดินเหนียวมากมายซึ่งจารึกประวัติศาสตร์ของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี้อีกด้วย โดยในนั้นได้อ้างถึงการที่กษัตริย์องค์เดียวได้ปกครองเมืองยาวนานถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ปี และมีอีกองค์ที่ปกครองนาน สามหมื่นหกพัน ปี มันยาวนานเกินกว่าประวัติศาสตร์มนุษย์ทั้งหมดที่เคยบันทึกไว้และมันได้จุดประกายทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่เคยมาเยือนโลก หนึ่งในนั้นก็คือตำนานของเหล่าเทพเจ้าอนูนากิ ในตำนานเทพกรณำของชาว Sumerian นั้น เทพเจ้าอนูนากิคือเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ผู้เสด็จมาจากฟากฟ้าเพื่อกำหนดทิศทางของโลก และในศตวรรษที่ ยี่สิบ นักโบราณคดีผู้โด่งดังเซคาเรียซิชิน เขาอ้างว่าเขาได้ถอดรหัสข้อความโบราณของ Mesopotamia นี้แล้ว ซึ่งมันได้เปิดเผยว่าอนูนากินี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เทพเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นนักบินอวกาศโบราณอีกด้วย โดยพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวเคราะห์ลึกลับที่มีชื่อว่านิบิรุที่จะโคจรเข้าสู่วงโคจรของโลกในทุกๆ สามพันหกร้อย ปี ตามทฤษฎีของเขานั้นมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ได้ดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์โฮโมเซเปียน โดยการผสม ดี เอ็น เอ ของตัวเองกับมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ ทั้งนี้เพื่อสร้างแรงงานสำหรับการขุดทองคำ ซึ่งทองคำนี้จะช่วยดาวเคราะห์ของพวกเขาจากหายนะได้ การเล่าเรื่องเทพเจ้าอนูนากินั้น ก็ยังคงถือครองพื้นที่ในโลกจินตนาการรวมถึงนักทฤษฎีสมคบคิดตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แม้ว่าเหล่านักวิชาการผู้ที่อ่านภาษา Sumerian ออกนั้นจะหาข้อความที่หักล้างคำแปลของซิชินซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ตาม บางทีชาวอนูนากินี้อาจไม่เคยมาจากดาวดวงอื่นด้วยซ้ำ แต่อาจคือเหล่าเทพพระเจ้าที่ชาว Sumerian นั้นเคารพบูชาต่างหาก ซึ่งในความหมายดั้งเดิมอาจหมายถึงสัญลักษณ์ของธรรมชาติ สัญลักษณ์การมีอำนาจความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืน และมันไม่ใช่ผู้รุกรานจากอวกาศเลย ส่วนรายชื่อกษัตริย์ที่ปกครองนั้น มันไม่ใช่ตารางคำนวณประวัติศาสตร์ตามตัวอักษร แต่มันเป็นการผสมผสานระหว่างตำนานและการโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง และแม้แต่การเล่าเรื่องทางศาสนา โดยผู้ปกครองในสมัยโบราณ มักพูดเกินจริงเกี่ยวกับวงตระกูลของตนเองเพื่อให้ดูเหมือนพระเจ้า และเพื่อที่จะยืมความชอบธรรมจากพระเจ้านี้จำเป็นต้องเชื่อมโยงตัวเองกับตำนานในอดีต มันไม่ต่างอะไรกับกษัตริย์ยุคกลางที่อ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากเฮอร์คิวลีสหรือจากสัตว์อย่างมังกร แม้ว่าจะมีการหักล้างข้ออ้างของซิชชินไปหมดแล้ว แต่สาวกของเขาจำนวนมากก็ยังคงเชื่อความจริงที่เกี่ยวกับชาว Sumerian เพราะจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังมีแผ่นจารึกดินเหนียวกว่าครึ่งล้านแผ่นที่ยังไม่ได้แปลและให้ความหมายที่ชัดเจนได้ แผ่นจารึกดินเหนียวเหล่านี้ถูกเขียนด้วยรูปแบบอักษรลิ่มคูนิฟอร์ม ซึ่งเป็นระบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ลิ่มที่ถูกกดลงบนดินเหนียวอบด้วยแสงแดดและกระจายไปทั่ว Mesopotamia โบราณนั้น บางแผ่นวางอยู่ในพิพิธภัณฑ์บางแผ่นอยู่ในกล่องของแมเรียนและห้องใต้ดินของมหาวิทยาลัย จารึกหลายแผ่นมันไม่ได้ถูกแตะต้องเลยนับตั้งแต่วันที่ถูกขุดขึ้นมา ความเงียบสงัดนั้นทำให้ผู้คนสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในแผ่นจารึกเหล่านั้น ทำไมมันถึงยังไม่ถูกแปล พวกมันซ่อนอะไรไว้ มันอาจซ่อนประวัติศาสตร์ลับหรือเทคโนโลยีที่สูญหายไปจริงหรือ และหนึ่งในเนื้อหาที่น่าสนใจของแผ่นจารึกดินเหนียวเหล่านี้ก็คือเรื่องราวของกษัตริย์กิลกาเมส มหากาพย์กิลกาเมสนี้เป็นหนึ่งในเรื่องราวเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีการเขียนขึ้นมา และก็ยังมีเนื้อหาแปลกประหลาดที่เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ชื่ออุตนาพิสทิม โดยชายคนนี้ได้รับการแจ้งเตือนจากเหล่าทวยเทพเกี่ยวกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง จากนั้นเขาจึงได้สร้างเรือลำใหญ่เพื่อนำสัตว์และผู้คนขึ้นมาบนเรือ และเมื่อน้ำท่วมครั้งใหญ่มาถึง โลกก็ได้รับการชำระล้างและหลังจากนั้นก็มีคำสัญญาและการเริ่มต้นใหม่ มันช่างคล้ายคลึงกับเนื้อหาของโนอาห์เป็นอย่างมาก เรื่องราวน้ำท่วมโลกนั้นยังคงก้องอยู่ในหลายวัฒนธรรมโบราณ และมันยิ่งทำให้ผู้คนเชื่อว่านี่ไม่ใช่ตำนานแต่เป็นความทรงจำทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับหายนะที่เกิดขึ้นจริง และอาจรวมถึงการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อย การเคลื่อนตัวของขั้วโลกและหายนะอื่นๆมากมายที่ถูกบันทึกไว้ในอารยธรรมและตำนานโบราณ บางคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่ภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่เป็นภัยพิบัติระดับจักรวาล หรือบางทีชาวอนูนากิอาจกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อควบคุมการชำระล้างโลกอีกครั้ง และชาว Sumerian นั้นก็เป็นชนเผ่ากลุ่มแรกที่พูดถึงเรื่องนี้ แต่เมื่อลองพิจารณาอารยธรรม Mesopotemia ซึ่งเป็นที่อาศัยของชาว Sumerian มันมีแนวโน้มที่จะเกิดน้ำท่วมเช่นกัน โดยเมืองนี้ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสนั่นเอง อีกทั้งเมืองทั้งเมืองอาจถูกทำลายล้างในชั่วข้ามคืนจากน้ำท่วมที่เข้ามาโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า นักโบราณคดีได้พบชั้นตะกอนหนาทึบในซากปรักหักพังของชาว Sumerian ที่ทับถมจากน้ำ และจากข้อมูลดังกล่าวเราจึงสามารถอนุมานได้ว่าน้ำท่วมครั้งนี้ได้ปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ชาว Sumerian อาศัยอยู่ ดังนั้นผู้รอดชีวิตบนเรือจึงไม่สามารถมองเห็นแม้แต่เกาะเล็กๆตรงขอบฟ้าได้ และบางทีอุทกภัยในกิลกาเมชนี้อาจไม่ได้เกี่ยวกับพระพิโรธของพระเจ้าหรือการรีเซ็ตของมนุษย์ต่างดาวเลย บางทีมันอาจเกี่ยวกับการจดจำหรือการเข้ารหัส หรือแม้แต่คำเตือนถึงหายนะซึ่งบันทึกลงในเรื่องราวนี้เพื่อที่มันจะไม่ถูกลืมเลือนไป และบางทีมันอาจจะถูกเล่าขานอย่างดีจนวัฒนธรรมอื่นๆหยิบยืมมาใช้เองโดยไม่ลังเล และหนึ่งในแผ่นดินเหนียวที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นก็คือประวัติศาสตร์ของคำร้องเรียน มันเกิดราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตศักราชเกี่ยวกับการร้องเรียนค่าเสียหาย โดยมีชายคนหนึ่งนามว่าแนนนี่ที่เขาสั่งซื้อทองแดงจากพ่อค้าที่ชื่ออันนาซี และเมื่อสินค้ามาถึงกลับกลายเป็นสินค้าคุณภาพต่ำ และพี่เลี้ยงของเขาก็ถูกไล่ออกไป เขาบ่นพึมพำเรื่องคนรับใช้ของเขาถูกปฏิบัติอย่างไม่เคารพ เขาจึงเรียกร้องเงินคืน โดยเขาเตือนพ่อค้าว่าชื่อเสียงทางธุรกิจของเขาอาจตกอยู่ในความเสี่ยง ข้อความนี้อาจเป็นสิ่งยืนยันถึงการมีอยู่ของกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของอารยธรรมนี้ก็ว่าได้ และที่มากไปกว่านั้น ในเมือง Sumerian บางแห่งก็ยังคงมีร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เหนือน้ำที่สูงที่สุดอยู่ สิ่งนั้นก็คือซิกูแรต มันคือแท่นหินและบล็อกอิฐที่สูงตระหง่านราวกับบันไดสู่เทพเจ้า สำหรับชาว Mesopotemia โบราณสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่อาคารแต่มันคือภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ ยอดเขาเทียมที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโลกและสวรรค์และชื่อของมันเองก็บ่งบอกถึงจุดประสงค์นี้ และตำนานต่อมาก็คือหอคอยบาเบล ซึ่งบอกเล่าถึงมนุษยชาติที่รวมตัวกันภายใต้ภาษาเดียวกัน โดยสร้างหอคอยนี้เพื่อขึ้นสู่สวรรค์ แต่ในที่สุดเหล่าทวยเทพก็ถูกคุกคามด้วยความทะเยอทะยานนี้ พระเจ้าจึงทำให้ผู้คนแตกแยกและพูดจากันอย่างสับสน และตำนานนี้ได้แฝงเรื่องราวของความโอหัง บทลงโทษและการควบคุมของเหล่าทวยเทพ มีการกล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่หอคอยบาเบลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้สร้างซิกูรัตเอเตเมนอันกิซึ่งเป็นซิกูรัตในเมืองบาบิโลนอีกด้วย และตามการตีความสมัยใหม่กล่าวว่าซิกูรัตนั้นไม่ใช่วิหาร แต่มันคือแท่นปล่อยจรวดหรือประตูสู่ดวงดาว หรือแม้แต่เสาอากาศพลังงานที่ออกแบบมาเพื่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว ซิกูรัตนั้นมีทรงเรขาคณิตและสมมาตรพร้อมทั้งหน้าเกรงขาม จากบันทึกโบราณมันมีความสูงกว่า เก้าสิบ เมตร แต่สมัยนั้นไม่มีเหล็กไม่มีรถเครนไม่มีกำลังเครื่องจักรแบบสมัยใหม่ แล้วอะไรที่ช่วยสร้างสิ่งนี้ให้ดูสูงเสียดฟ้า ประเด็นคือแม้ว่าจะมีชาวอนูนากิผู้มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์จะมาแบ่งปันเทคโนโลยีการผลิตโครงเหล็ก ช่างก่อสร้างก็คงไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะ Mesopotamia ไม่มีแหล่งโลหะเลย สิ่งที่ชาว Sumerian มีก็คืออิฐโคลนซึ่งเป็นจำนวนนับพันนับหมื่นก้อน อีกทั้งมันถูกตากแห้งและวางทับซ้อนกันอย่างแม่นยำ โดยแกนกลางของซิกูแรตนั้นมักทำจากอิฐเหล่านี้ส่วนชั้นนอกใช้อิฐที่เผาในเตาเผามาก่อสร้าง เพื่อความทนทานเป็นพิเศษ พวกเขาใช้น้ำมันดินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมาเป็นปูนกันซึม และแม้แต่ช่วยในการผสานอิฐบล็อกให้แน่นหนามากขึ้น มีการสร้างทางลาดขนาดใหญ่เพื่อขนส่งวัสดุไปยังระดับที่สูงขึ้น และเพื่อป้องกันไม่ให้ทุกอย่างพังทลายลงเมื่อฝนตก ก็มีการออกแบบระบบระบายน้ำที่สมบูรณ์ ท้ายที่สุดแล้วชาว Sumerian สร้างซิกูรัตขึ้นมานี้ไม่ได้เพื่อส่งใครขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อนำพาท้องฟ้าลงมายังพื้นดินและเชิญเหล่าทวยเทพเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ชาว Sumerian กำลังทำสิ่งที่ยากกว่านั้นมาก นั่นคือการติดตามรูปแบบดวงดาวและทำแผนที่แสงที่ล่องลอย ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าดาวเคราะห์ พวกเขาฝึกฝนดาราศาสตร์มานานก่อนที่คำว่าดาราศาสตร์จะถือกำเนิดขึ้นและผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งอย่างแท้จริง ชาว Sumerian ได้ใช้ปฏิทินจันทรคติอยู่แล้ว โดยได้แบ่งปีออกเป็นเดือนตามช่วงต่างๆของโลก พวกเขาระบุและติดตามการสังเกตของดาวศุกร์การเคลื่อนที่แบบถอยหลังบนท้องฟ้า ทำให้มันมีความแม่นยำสูงมาก กล่าวได้ว่าการสังเกตการของพวกเขายังคงไม่มีใครเทียบได้เป็นเวลาหลายพันปี ในบางกรณีมีประสิทธิภาพเหนือกว่าดาราศาสตร์ยุโรปยุคกลาง กว่า หนึ่งพัน ปีมาแล้วที่ชาว Sumerian ได้จำแนกกลุ่มดาว ซึ่งบางกลุ่มอย่างเช่นราศีสิงห์หรือราศีพฤษภก็ยังคงดำรงอยู่ในจักรราศีสมัยใหม่ของเรา แต่มรดกทางคณิตศาสตร์ที่ยั่งยืนที่สุดของชาว Sumerian อาจเป็นสิ่งที่เราใช้ในปัจจุบันโดยไม่ทันได้คิด โดยเลข หกสิบ เปรียบเสมือน หกสิบ วินาทีหรือ หกสิบ นาที ส่วนวงกลมเต็มวงก็บัญญัติองศาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นมา ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การสุ่ม แต่มันคือคณิตศาสตร์พื้นฐาน เป็นไปได้หรือไม่ ที่สิ่งนี้พวกเขาไม่ได้คิดค้นมันขึ้นมาเอง และบางทีอาจมาจากมนุษย์ต่างดาวโบราณที่เดินทางมาอย่างโลกที่เพียงเพื่อขุดทองหรือไม่ หรือบางทีอนูนากิอาจส่งต่อตำราดาราศาสตร์ให้แก่ชาว Sumerian ก่อนที่จะหายสาบสูญไปในจักรวาล ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ บางทีชาว Sumerian จึงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนอกอวกาศ พวกเขาอาจมีคณิตศาสตร์ที่ล้ำยุค มีโคลนมีอิฐและมีเวลาที่คิดค้นจากเหล่านักปราชญ์ที่ชาญฉลาดอยู่แล้ว แต่ถึงแม้พวกเขาจะมีความรู้มีการจัดบันทึกและความสามารถมากมายเพียงใด ชาว Sumerian ก็ไม่สามารถทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ เกือบ สองพัน ปีที่ฤดูร้อนเป็นหัวใจสำคัญของอารยธรรม และจากนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับเรากระพริบตา วันที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนคือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตกาล เนื่องจากมันถูกจารึกบนแผ่นดินเหนียวล่าสุดที่เราค้นพบเมืองนี้จึงยังคงตั้งตระหง่านอยู่ และพวกเขาไม่ได้กลายเป็นชาว Sumerian อีกต่อไป ภาษาเสื่อมโทรมลงพร้อมทั้งวัฒนธรรมได้สลายตัวไป จนท้ายที่สุดเริ่มกลายเป็นชาวอาคาเดียนและสิ้นสุดที่ชาวบาบิโลน และผู้คนที่เคยปกครองแม่น้ำและลำคลองต่างก็ถูกดูดซับและถูกลืมเลือนและสูญสลายไป และมันเกิดอะไรขึ้นกับอารยธรรมนี้ อารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองด้วยกฎหมายและการเขียน กลับล่มสลายไปด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและเพื่อนบ้านที่เลวร้าย ท้ายที่สุดแล้วชาว Sumerian พวกเขาไม่ใช่ตำนาน แต่พวกเขาคือกลุ่มคนที่มีภูมิปัญญาที่ชาญฉลาด และปัจจุบันนี้ก็ยังคงทิ้งปริศนามากมายเอาไว้ให้เราแก้ไข